สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับ คลิปนี้นำเสนอประเด็นฟุตบอลไทยกันบ้างครับ เปลี่ยนโหมดกันหน่อยฮะ หลังจากที่เราคุยเรื่องของฟุตบอลต่างประเทศกันมาเยอะแล้ว ตอนนี้นะครับกระแสของบอลไทยของเรากำลังมาแรงแซงทางโค้งนะครับศรัทธาบอลไทยเกิดขึ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่มาโนโพลกิ้งกับสตาฟโค้ชชุดนี้นะครับทำทีมชาติไทยได้อย่างน่าดูจริงๆครับ เกมล่าสุดก็ใช้ชุด B แล้วก็ตบชนะเจ้าภาพแบบโอ้โห สบายๆครับ เดี๋ยวเราจะมาจับประเด็นกันนะครับว่าทำไมนาทีนี้ฟุตบอลไทยหวังสูงได้เลยถึงการเป็นแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki ครับนะครับ ฟังกันจบอย่าลืมครับ กดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามา ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพจก่อนนะครับ ชื่นชอบกันก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของไทย Eka Channel เพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสร และยังสามารถพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลไทยได้นะครับ และขอบคุณ Suzuki SUZUKI MEGA DEAL ดีลใหญ่ส่งท้ายปี ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปี เลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ วัน หรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท พิเศษรับเพิ่มบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาท และบัตรชมภาพยนตร์ฟรี สอง ที่นั่ง เมื่อจองและรับรถวันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เท่านั้น สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศ ในเกมเมื่อคืนนี้นะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนใน Eka Channel เนี่ยคงจะได้ดูกันนะครับ ทีมชาติไทยส่งผู้เล่นชุดสำรอง ลงเล่นทั้งทีมครับ และเอาชนะเจ้าภาพได้แบบสบายๆ สองศูนย์ จากการซันโวของเอเลียส ดอลเลาะแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับ เก็บ สาม แต้มทำให้ สี่ นัดแรกในรอบแบ่งกลุ่ม พวกเราชนะรวดฟันไปถึง สิบสอง คะแนนเต็ม คว้าแชมป์กลุ่ม A เข้ารอบไปพร้อมกับสิงคโปร์นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือทีมชาติไทยเป็นชาติเดียวนะครับที่ชนะรวดในรอบแบ่งกลุ่ม ขนาดเวียดนามมาเลอินโดยังต้องกระเสือกกระสน ดิ้นรนไปจนถึงนัดสุดท้าย และในรอบรองชนะเลิศครับ ทีมไทยจะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม B ซึ่งในขณะนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นชาติไหนเวียดนามมาเลหรือจะเป็นอินโด แต่ก็ไม่ต้องสนใจครับเราเข้ารอบไปแล้ว และจะลงสนามในวันพฤหัสบดีนี้นะครับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม แต่เวลาบ้านเราคือ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและช่อง เจ็ด เอช ดี ถ่ายทอดสดเหมือนเช่นเคยครับ และนี่คือประเด็นที่ผมเก็บมาฝากครับทำไมเงินอัดฉีด สามสิบ ล้าน อาจจะแตกได้ในครั้งนี้ครับ และทำไมพวกเราจะกลับไปยืนหนึ่งในระดับอาเซียนครับ ข้อแรกครับ ข้อที่หนึ่ง บอลไทยชุดนี้มีสไตล์ที่ชัดเจนครับ ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ เราชนะ สี่ เกม ยิงไป สิบ เสียแค่ลูกเดียว แต่ที่ชัดเจนที่สุด แตกต่างจากยุคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคของนิชิโนะยุคของรายวัช มันคนละสไตล์กัน แต่ในยุคของมาโนโพลกิ้ง มันดูมีความชัดเจนในตัวเองมากขึ้นว่าทีมชาติไทยชุดนี้จะเล่นในระบบอะไร พวกเขาเดินหน้าอย่างมีระบบจริงๆนะครับ มีความเป็นทีมเวิร์กสูงมาก และการเล่นบีบสูง การเล่น pressing มีให้เห็นตลอดครับ มันเลยเป็นเกมที่ฟุตบอลไทยเดินหน้าไปอย่างมั่นคง ดูฟุตบอลไทยในคราวนี้มีความสนุกสนาน มีความเพลิดเพลินสายตา แล้วรู้สึกได้ว่าคาดหวังได้ครับ คาดหวังได้มากกว่าตอนที่รายวัชคุมทีม ที่เป็นเหมือนกับโอ้โหเล่นเกมรับใช้เกมโต้กลับเล่นแบบหุ่นยนต์นะฮะ หรือจะเป็นนิชิโนะที่จะพยายาม passing นู่นนี่นั่น แต่เคาะบอลไปมาถ้าผลลัพธ์มันไม่เกิด การยิงประตูมันไม่ได้ มันก็เท่านั้นครับ แต่มาโนโพลกิ้งถือว่าทำได้ดี มันดูมีความคาดหวัง ดูมีความเชื่อมั่นในทีมชุดนี้มากกว่าในตอนที่คัดบอลโลกที่ผ่านมาเลยครับ อันนี้ชัดเจนที่สุดครับ ข้อที่สองครับ ฟุตบอลไทยทีมนี้มีความเป็นทีมสูงมากครับ การส่งสำรองยกชุดในเกมที่เจอกับเจ้าภาพ เพื่อเป็นการพักตัวหลัก แล้วก็ไม่ได้ส่งผลการแข่งขันในเกมสุดท้าย นอกเหนือจากแสดงให้เห็นถึงว่าทีมชาติไทยไม่ได้กลัวใครในทวีปอาเซียนครับ แต่มันคือเครื่องตอกย้ำว่าทีมไทยชุดนี้มีความเป็นทีมสูงจริงๆครับ ทุกคนคือทีม ทุกคนคือคนของทีมชาติไทย ทุกคนคือนักรบหรือว่านักสู้ของทัพช้างศึกครับ นี่คือสิ่งที่มาโนโพลกิ้งวาง position ของทีมนี้เอาไว้อย่างชัดเจนมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นั่นก็คือในเรื่องของความเชื่อมั่นในตัวผู้เล่น ไม่ใช่แค่ตัวจริงเท่านั้นนะครับ แต่เชื่อมั่นในตัวผู้เล่นตัวสำรองด้วย เพราะว่าเด็กชุดนี้ซ้อมมาด้วยกัน ทุ่มเทก็ทุ่มเทด้วยกัน เสียหยาดเหงื่อก็เสียหยาดเหงื่อมาด้วยกัน แล้วมาโนโพลกิ้งทำได้ครับ คือเขาถ่ายทอดสปิริตภายในทีมให้กับนักเตะกลุ่มนี้จนมีสปิริตที่ยอดเยี่ยม และเขาพยายามผลักดันทุกคนที่ร่วมซ้อมหนักกันมา แล้วสุดท้ายสิ่งที่เขาได้เปิดโอกาสให้กับนักเตะตัวสำรอง ที่ตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าอาจจะไม่ได้เล่นก็ได้นะครับ บางคนกลับกลายเป็นว่าเขามีส่วนร่วมกับทีม มีส่วนร่วมกับเกม มีส่วนร่วมกับชัยชนะ มันเป็นชัยชนะของความเป็นทีมครับในเกมล่าสุด เพราะทุกคนช่วยกันซ้อม เพราะทุกคนช่วยกันทำให้การซ้อมมีคุณภาพในทุกๆวันครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับ คือสำรองเนี่ยไม่มีใครอยากเป็นครับ แต่หลายคนคงรู้ว่าการที่จะไปสู้กับทีมชุดใหญ่เนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับ เพราะว่าทีมชุดใหญ่จริงๆบางคนเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าปล่อยให้นั่งสำรองไม่ได้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมาโนโพลกิ้งพยายามทำให้ทีมชุดนี้มันเป็นทีมจริงๆ ตัวจริงสำรองมันคือทีมครับ และเขาก็ทำมันได้ อันนี้ต้องยกนิ้วให้เขานะฮะ ที่เขากล้าที่จะเปิดโอกาสให้กับสำรองได้มากถึงขนาดนั้น ข้อที่สามครับ สำรองชุดนี้ปล่อยของครับ และสามารถทดแทนชุดใหญ่ได้แบบสบายๆ แน่นอนครับ การเปลี่ยนสำรองยกชุดเนี่ย อันนี้คือความเสี่ยงเหมือนกัน คือถ้ามันพังมันก็พังกันทั้งทีมครับ แล้วก็ถ้าผลลัพธ์มันดูย่ำแย่การเล่นแล้วดูไม่ดีเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโดนเสียงวิจารณ์ตามหลังมาแน่นอน แต่มาโนโพลกิ้งคงจะอ่านเกมและอ่านขาดวางแผนได้เป็นอย่างดีว่าถ้ามันต้องเปลี่ยนจะใช้ใครลงสนามบ้าง ซึ่งทุกบทบาททุกตำแหน่งดูเนียนจริงๆครับ เป็นสำรองที่เราไม่ได้รู้สึกว่าเป็นสำรองครับ เป็นเหมือนกับว่าทีมชุด A อีกหนึ่งทีมที่ไทยมีในตอนนี้ หลายคนสอบผ่านครับ หลายคนทำได้ดีมากๆ อย่างเช่นปวี ลงเล่นในเกมแรกในทัวร์นาเมนต์นี้เขาก็สอบผ่านฉลุย หรือจะเป็นสุภชัยใจเด็ดครับ กองหน้าจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็ปลดล็อกในทัวร์นาเมนต์นี้ได้สำเร็จ ส่วนคนที่ต้องชื่นชมนะครับมีเอลิสดอลเลาะกองหลังที่เคยโดนวิจารณ์มาก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายแล้วเขาก็พิสูจน์เองได้ว่าเขาก็คู่ควรกับการอยู่ในทีมชาติชุดใหญ่ในตอนนี้ด้วย ส่วนคนที่ผมชื่นชอบมากที่สุด และยกให้เป็น Man of the Match เลยครับ ก็คือเจ้าหนุ่มวีระเทพป้อมพันธ์เด็กจากเมืองทองยูไนเต็ด คนนี้นิ่งเนียน กริบ คุมจังหวะการเล่น แล้วก็ขับเคลื่อนเกมได้อย่างลงตัวครับ เกมในนัดล่าสุดที่เจอกับสิงคโปร์ โอ้โห วีระเทพ เล่นเหมือนคนที่ผ่านเกมระดับสูงมาอย่างโชกโชน ทุกสิ่งทุกอย่างดูดีไปหมดครับ สัมผัสบอล เก้าสิบเอ็ด ส่งบอลทั้งหมด เจ็ดสิบสี่ เข้าเป้าทั้งหมด หกสิบหก ผ่านบอลสำเร็จเกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สกัดบอล ห้า ครั้ง สำเร็จ สาม ครั้ง สร้างโอกาสได้ สาม ครั้ง เรียกฟาวล์ หนึ่ง เลี้ยงบอลผ่านสำเร็จอีก สอง ครับ เรียกได้ว่าเนียนตามาก เขาสามารถทดแทนชุดใหญ่ได้ทันที ข้อที่ สี่ ครับ เซนเตอร์แบ็กสำรองสามารถเป็นตัวจริงในทีมชุดนี้ได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าในเกมล่าสุดเนี่ยเซนเตอร์แบ็กสำรองที่ได้รับโอกาสนะครับหนึ่งในนั้นคือเอลิสดอลเลาะทำได้ดีเกินความคาดหมาย ตอนแรกนี่เราก็กังวลใจเหมือนกันว่าเฮ้ยสำรองเนี่ยพอคุณลงมาแล้วคุณยังไม่ได้เล่นใน สาม เกมแรก แล้วคุณจะปรับตัวอย่างไรสุดท้ายแล้วนะฮะเอลิสดอลเลาะกับ partner โอ้โห บอกเลยว่าดูดีกว่าคู่ตัวจริงซะงั้นครับ ซึ่งแน่นอนฮะนี่คือเครื่องหมายคำถามเลยว่าเอลิสดอลเลาะควรจะได้รับโอกาสเป็นตัวจริงหรือไม่ แต่ตรงนี้มันต้องขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของมาโนโพลกิ้งแล้วก็สตาฟโค้ชครับ เพราะว่าเราต้องยอมรับเลยว่า สาม เกมแรก นี่ขนาดไม่ได้เจอเวียดนาม มาเลอินโดตัวแสบนะฮะ เจอพวกเนี่ยทีมที่รองบอลกว่าฟิลิปปินส์นะครับ สิ่งที่เราได้เห็นคือมาริโอทอมเบีย คุณมาริโอทอมเบียเนี่ยเป็นจุดอ่อนในแนวรับของไทยครับ แม้ว่าจะรูปร่างใหญ่จริง และรับมือกับลูกกลางอากาศได้ดี มักจะโหม่งได้ แต่การโหม่งส่วนใหญ่ถ้าใครสังเกตโหม่งแบบไม่ได้มีทิศทางครับ บางทีควรจะโหม่งทิ้งโหม่งออกหลัง แต่กลายเป็นโหม่งตั้งให้กับคู่ต่อสู้ได้เข้าทำอะไรแบบนี้ ผมไม่ได้ต้องการวิจารณ์ใครแค่คนคนเดียวนะครับ แต่ว่ามันคือจุดหนึ่งที่เรายังเป็นกังวลอยู่นะครับ ผมก็อยากจะให้มาเนลชอมเบียเนี่ยยกระดับตัวเองขึ้นมา ขยับตัวเองขึ้นมาแล้วกลายเป็นเสาหลักแล้วก็หัวใจของทีมให้ได้ ผมเอาใจช่วยนะครับ คือติเพื่อก่อติเพื่อให้ได้รู้ว่าเฮ้ย อะไรที่มันคือจุดเปราะบางของเรา จะได้ไปแก้ไขในต่อไป ข้อที่ห้าครับ คลาสบอล ชื่อชั้นของไทยเนี่ยเหนือกว่าทุกทีมในอาเซียน ด้วยระดับชื่อชั้นศักดิ์ศรีคุณภาพของฟุตบอลไทยเอาตรงๆนะครับ ถ้าเราสามารถรวมกันเป็นทีมได้ เล่นกันอย่างมีสไตล์ได้ มีระบบแบบแผนที่มันชัดเจนได้ ฟุตบอลไทยไม่ต้องกลัวใครครับ เหนือกว่าอยู่แล้วครับ ไม่ได้เป็นรองเวียดนามที่ทำงานได้ดีในช่วงนี้เลยครับ คือถ้าวัดกันตั้งแต่ในตอนที่บอลโลกเราเจอกันเนี่ยสองนัด รูปเกมไม่ได้เป็นรองด้วยนะฮะ เกือบชนะด้วยซ้ำไป การต่อบอลเท้าสู่เท้าของเราคือดูดี ขับเคลื่อนเกมไปข้างหน้าได้ดีครับ แล้วก็มีวิธีในการที่จะทำประตูคู่แข่ง อันนี้นับเฉพาะในยุคของมาโนโพลกิ้งนะ อันนี้ชัดเจนเลยว่ามันมีแบบแผนที่เรารู้สึกได้ว่าเออฟุตบอลไทยมันเดินหน้าจริง และข้อที่หกครับ อันนี้สำคัญ เพราะว่าอะไร ทีมไทยมีสี่ตัวเทพ เจ อุ้ม มุ้ย น้องกัน เป็นสี่ตัวเทพที่สามารถยกระดับการเล่นฟุตบอลไทยได้ และมันเหนือกว่า และมันสูงกว่าตอนที่เรา คัดฟุตบอลโลกที่ผ่านมา อย่าลืมนะครับว่าเจ อุ้ม มุ้ย น้องกัน และอีกหลายคน รวมทีมกันไม่นาน ซ้อมกันค่อนข้างน้อย สามเกมแรกที่เขาได้เล่นกัน อาจจะดูติดติดขัดขัดบ้าง แต่มันก็รู้สึกได้ว่า เฮ้ย มันดูมีอะไรมากกว่าในตอนที่เราคัดฟุตบอลโลก มันดูมีพลังแฝง พลังขับเคลื่อนไปข้างหน้า แน่นอนครับ อาจจะเป็นเพราะว่า คลาสบอล ประสบการณ์ และการที่ สี่ คนนี้ได้ไปเล่น หรือว่าเคยไปเล่นอยู่ในเจลีกถึง สาม คน เจอุ้มมุ้ย แล้วเจอกับนักเตะระดับคุณภาพ ทั้งญี่ปุ่น ทั้งอเมริกาใต้ ทั้งจากชาติยุโรปอะไรก็ตามที มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยสะสมประสบการณ์ การเจอกับของแข็งๆมาโดยตลอดทุกสัปดาห์ทุกเดือน มันเลยทำให้พวกเขาเนี่ยมีความแข็งแกร่งตัวเองเป็นอย่างมาก รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร รู้ว่าการที่ต้องเล่นแบบฟุตบอลระดับคุณภาพเนี่ยมันต้องทำอย่างไร ตรงนี้คือข้อดีของพวกเราครับ แต่ ข้อที่น่าเป็นห่วงตามมาคือ อย่างน้อยมันต้องมีตัวแทนต่อเนื่อง พยายามถ่ายเลือดใหม่ให้ได้ตลอดเวลา เพราะว่าเจอุ้มมุยเนี่ยยังไงก็แล้วแต่ครับ วันข้างหน้าพวกเขาสามคนนี้ก็ต้องเลิกอยู่ดีนะครับ ส่วนน้องกันธนวัฒน์ บอกเลยว่าการไปชุบตัวอยู่ที่ฝรั่งเศส และการไปเล่นอยู่ที่เลสเตอร์ การซักซ้อมกับโค้ชฝีมือดี การที่อยู่ในสายตาของเบรนท์ โรเจอร์เนี่ย น้องกันนี่บอกเลยว่ายกระดับขึ้นมาเหนือกว่านักเตะอาเซียนแทบจะทุกชาติเลยครับ ตรงนี้คือเรื่องดีที่เรายังมี สี่ขั้นเทพ สี่ คนนี้ และข้อที่เจ็ดครับสุดท้าย สดกว่าบอลไทยก็ปลาในตลาดแล้วล่ะครับ อย่าลืมนะฮะ ว่าเกมล่าสุด เราถือได้ว่าได้สองเด้งเต็มๆ เด้งแรก พักตัวหลักเก็บสด เด้งที่สองมีผลลัพธ์ชนะด้วย อ่ะโอเค เด้งที่สามสำรองได้ปล่อยของ การพักตัวหลัก นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยคุณจะมีเวลาพักได้น้อย อย่างเช่นอ่ะในช่วงขอบเวลา บอลไทยถ้าเตะกันรวดเนี่ย มีเวลาพักเพียงแค่ไม่ถึงสี่วันครับสามวันเต็มๆแค่นั้นมันไม่พอนะฮะ เพราะว่าคุณต้องเล่นแบบเต็ม steam ใส่เต็มกราฟ เก้าสิบนาทีแปดสิบนาทีเจ็ดสิบนาทีนี่มันเหนื่อยมากดังนั้นนัดที่สี่สุดท้ายเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับที่มาโนโพลกิ้ง พักตัวหลักเอาไว้ เราใช้ตัวสำรองครับเพราะอย่าลืมนะฮะรอบรองชนะเลิศ กับรอบชิงชนะเลิศ เตะเย้าเยือนนะครับสองนัดเท่ากับว่าเหลืออีกสี่ดังนั้น สี่นัดนี้เราสามารถใช้ชุดใหญ่ได้เต็มๆแต่ในขณะเดียวกันครับทางฝั่งของเวียดนามมาเลอินโด ยังต้องใส่ชุดใหญ่ลงเล่นเกมสุดท้ายอยู่ครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เข้ารอบ นี่คือข้อที่ดีเป็นข้อได้เปรียบแหละว่าในเกมรอบรองก่อนที่จะไป ชิงชนะเลิศเนี่ย ร่างกายของนักเตะทีมชาติไทยดูดีมากแล้วสำรองพร้อมที่จะทดแทนทุกเมื่อถ้าหากว่ามีปัญหา และสุดท้ายเงินอัดฉีดครับสามสิบล้านผมบอกเลยว่าเป็นเงินอัดฉีดที่ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วมันคือพลังขับเคลื่อนที่ดีสำหรับทีมฟุตบอลไทยในการที่จะคว้าแชมป์ครั้งนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นกองเชียร์ที่ดี คอย support ในทุกรูปแบบครับแล้วก็อยากจะให้ฟุตบอลไทยเราสมหวังในรายการ เอ เอฟ เอฟ SUZUKI ครับในครั้งนี้ครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบพระคุณสำหรับการติดตามครับใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนชื่นชอบกันอย่าลืมช่วยกันคนละไม้คนละมือในการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับและขอบคุณ Suzuki Suzuki Mega Deal ดีลใหญ่ส่งท้ายปีออกรถยนต์ Suzuki วันนี้รับข้อเสนอสุดยิ่งใหญ่แห่งปีเลือกรับดีลดีขับฟรีสูงสุดหนึ่งร้อยห้าสิบวันหรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง ห้าหมื่น บาทสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ใจมันเต้นแรง แบบที่ไม่เคยมาก่อน ได้เจอกับเธอที่ไม่เหมือนใคร ใจมันเต้นแรง